สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับผมน้ำหมู d-bug นะครับ วันนี้รู้หรือไม่ EP 2 เนาะก็ จะมาบอกถึงปุ่ม num lock ที่อยู่บนคีย์บอร์ดของทุกคนเลยนะครับที่ใช้ Computer จะบอกว่าปุ่ม num lock ปุ่มนี้ไฟ num lock ตรงนี้ มีความสามารถในการบอกได้นะว่าเครื่องคุณเนี่ยบูตติดหรือบูตไม่ติดด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ก็เดี๋ยววันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับอ่ะก็เบื้องต้นเนาะเครื่องนี้ทุกอย่างปกติดีนะครับ ผมก็จะเปิดเครื่องเนาะเห็นอยู่เนาะ เปิดปั๊บ อะไรดูปุ่ม num lock กันนะครับ แป๊บนึงนะจ๊ะเครื่องบูตอยู่ นี่ครับเครื่องบูตติดแล้ว ภาพออกที่จอแล้วนะครับ เห็นอยู่ใช่ไหม ภาพออกที่จอแล้วก็จะ เดี๋ยวซูมมาที่ num lock เนาะ นี่นะครับไฟ num lock จะติดแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดเรากด1ทีไฟ num lock จะหายไปกดอีกทีไฟ num lock จะกลับมา เนี่ยครับเนี่ย แบบนี้คือถ้าเกิดเรากด num lock แล้วไฟหายกดอีกทีแล้วไฟมาเนี่ย ก็คือเครื่องเนี่ยบูตติดคือหมายถึงว่า สถานะของเครื่องเนี่ยบูตใช้งานได้แน่นอนนะครับ ส่วน ทำไมถึงมันสามารถบอกได้ว่าเครื่องมันอาจจะบูตไม่ติดก็ใช้ปุ่มนี้ดูได้ก็คือลักษณะแบบนี้ ครับจะปิดเครื่องนี้ก่อนเนาะ แล้ว ปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะ ถอดแรมออก จากเครื่อง เท่ากับเครื่องนี้จะไม่มีแรมนะครับ หรือผมทำให้ดูอย่างนี้ก็คือ ให้ดูว่าลักษณะเครื่องไม่มีแรมหรือเครื่องที่แรมมีปัญหาก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถบูตติดขึ้นมาได้ นะตรงนี้ผมเปิดเครื่องนะครับ เปิดมาแล้วนะครับดู num lock กันนะครับ ตอนนี้ครับเครื่องเปิดแล้วคือพัดลมหมุนแรงต่างปกติเนาะแต่ไม่มีแรม หรือ ติ้งต่างว่าแรมมันมีปัญหาหรือแรมเสียเห็นไหมครับ ปุ่ม num lock ที่คีย์บอร์ดของคุณจะไม่มีไฟขึ้นเลยกด num lock ก็จะไม่มีไฟอะไรขึ้นทั้งสิ้น นี่ครับก็ สันนิษฐานได้เลยอย่างนี้คือเครื่องยังบูตสถานะไม่ครบก็คือว่าง่ายไม่ CPU มีปัญหาไม่บอร์ดมีปัญหาไม่แรมมีปัญหาไม่การ์ดจอมีปัญหาก็ แน่สักอย่างอย่างหนึ่งแน่นอนก็คือเครื่องบูตไม่ขึ้นนะครับมันเรียกว่าบูตไม่สมบูรณ์นั่นเอง นะครับอ่ะเท่านี้สำหรับปุ่ม num lock ซึ่งสามารถใช้เป็นเบื้องต้นดูเครื่องที่ดูเครื่องเลยนะครับว่าบูตสำเร็จหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยคุณได้ขอบคุณครับ